หนึ่งสองสาม อึบ พี่น้อง ถือบักคักบักแน่เลยบานนี่ โอ้
โอ้
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาตึกแหนะครับมื้อนี้
<laughs>
ตกกาหัวก็ขึ้นมันบ่มีแนวกินแรง
มาหาแนวกินแลงว่าสิ
ต้องวานมึง
เอา
แหกะที่ที่ดอก
มันๆเด้อ
วานลงไปถึงตะปากับของ
<laughs> วันนี้สุดใจบ่ได้มานำจ้าว่าค่ำแล้วก็เลยให้อยู่บ้านเบิ่งไก่กัน
ปลากับ คำแล้วบ่เป็นตามา
แต่งให้พักผ่อนจักมื้อก่อน พ่อใหญ่แม่นปลาต้นนั่น กินไม้อยู่นั่น ปลาหยังนั่น
ปลากระเดือดน้อย
บ่แม่น
ปลานี่ก็ทางมันละ มันบ่ฮู้ดอกปลาในน้ำบ่นี่
ตาย
ก็มือลงบ่โลด
โอ้ใบไม้ต้นบ่แม่นปลาว่าแม่นปลา <laughs> เมื่อวานเพิ่นมาตึกว่าถือกซั่นเด้มื้อนี้เลยอยากมาลองเบิ่ง
เพื่อนลงทมก็หลาย เหี้ยเป็นปุ่มอยู่
ไหน
ลงทมบ่
แต่ว่าสิบ่มีหม้องใส่สิผู้ใดเป็นรุ่น
ใส่ยังได้กระดอกกระเดียดอยู่
แต่ละคนดังบ่แม่นน้อยเส้นเนาะ
ผู้ติดใหม่
พญตาแล้วบ่คือหมู่ไปแล้วว่าปลาบ่มีเอาลากเหี้ยก็มาหัวคือเก่า
<laughs> ผู้บ่มักทางนั้น
โอ้ ถ้าปลาขาวทั้งไม้ก็ทอกันบาด
อ๋อถืออยู่ต้นพ่อใหญ่
โอ้ตายตายเลยจะขึ้นได้บาด นี่
โอ้ตัวงามอยู่ต้น เอาบ่แม่นปลากระแยงก็ได้ติพ่อใหญ่ปลากระแยงก็มีต้นนั่น
นี่ดิ จัก
อู้ปลากระแยงสองตัว
เลยเนาะมันนี่มองสิปด
ปลากระแยงก็มีพ่อใหญ่
มันขึ้นเป็นตัวเหี้ยติดไม้แต่เนาะบัดนี้เนาะ ก็สองเสียบ่เนาะ
ปลาหยังปลาขาวกับตัวใหญ่ต้นพ่อใหญ่นั่น อู้บนน่ะปลากระแยงอ่ะ
เพียปลาคาบของ เอา
พี่น้อง
เอาบาดแรกเด้อ
นี่พ่อใหญ่ ปลากระแยงกับตัวงามเลยพี่น้อง
หักยังออกเลย มันติปักมือ
นี่ปลาขาวนั่นพ่อใหญ่ไปยังนี่ คุยล่ามบ่
เออ
โอ้ได้ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
โอ้ยสลามสลาม
ฉลาม น้ำจืด
ตัวน่ะ
เสียงแหลมเลย
ยังแงกแงกพนมว่า ลุงเขือบซะล่ะ ตัวน้อย ถึกสามสี่เที่ยวก็สิพอกินอยู่ตัวก็มันถึงติ
แม่น
อุ้ย ถือก็บ่ถึกแต่ปลาถือขอนไม้มานำกันบัด แนวนายหลาย
ได้หลายตัวอยู่บาทแรกก็ได้เนาะพ่อใหญ่บ่แม่นปลากระเดิดเด้
ปลาเดือดบ่ถึกจักตัว
นี่ละแนวมัก เอ้า บ่อนอยู่ฝั่งทางพุ่น พ่อใหญ่ เอาลงไปใส่น้ำนำนะ เอาบาทที่สองพี่น้องบัด
ดังคือบ่ถือบัดแหคือถือไปแย่งมัน
ตึกยามใดได้อยู่ดิจอย
มันอยู่เลิกเด้เนาะ
โอ้มันอยู่ไหนดอก
แม่นมันอยู่เลิกเด้
ตำตึกตึกตักตักบ่พ่อใหญ่
โอ้โห
นั่น
ทำไมนี่ละ ก็ถืออยู่ดอกบาทละ3-4ตัวอยู่
ได้อยู่
ตัวดำหน่อย เอามันหน่อย
ปลาขะแยงอีกแล้วโอ
โอ้ย้
เกือบสมอมือเนาะนี่ นั่นตัวหนึ่งปลากระแยงอีก ง่อยสิได้แกงอีหลีตานี่ บ่แม่นเด้พ่อใหญ่พ่อเจ้าห่าวขึ้นมาพุ่นมันเป็นไผ่อุลุดอุลุดลงไปพุ่นเลย แสดงว่ามันเป็นปลาใหญ่อยู่เด่น
มันเตรียมอยู่ เด็กก็ได้
โอ้วันนี้ก็ได้ปลากระแยงหลายอีกคือเก่าพี่น้อง แม่หมองนี่หมองปลากระแยงเลยตัวพ่อใหญ่ โอ้ พี่น้อง มื้อนี้บัดนี้ได้ปลากระแยงบักหลายโตเลย
นี่ก็ปลดยาก นี่ก็ติดหลาย
อ่ะพ่อใหญ่
บ่ต้องหรอก
ปลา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 กระแยงนี่ปลากระแยงกำ
ยังเล็กตัวหน่อย
2 3 4โอ้บัดนี้ได้ปลากระแยงหลายเลย
ตัวน้อยครับแต่ว่า
นะพี่น้อง ปลากระแยง
โอ้ยจะไปคนจะไปคน้
โอ พุ่นน่ะ
มันสิลอยมันปักมือกันนี่นี่
บักหลายเลย นาน พี่น้อง
ถึงยามแลงสี่ละป่า
ปลากระแยงยามแลงกับยามเช้านะพ่อ
มันบ่ค่อยถือเด้
ปลากระแยง 3 4
โอ้ย จำนี่ก็มาติดเนาะ
หอยจุ ปลากระแยงอีกเด้อพ่อใหญ่นั่น
สั้นออกนี่แหละ
นั่นอีกตัวหนึ่งละ โอ้ตายลงเขือบ <laughs> ตัวน้อยเลยก็ลงเขือบ
โอ้ย ยังสั้นพอไปเลยอยู่ ถ้าเอามือคนตัวนี้
โอ้บัดนี้ได้หา6ตัวเลยปลากระแยง
ยังตึงไม่ มันหมากตึงยังเพื่อนมันตึก
โอ้ ปลายัง
กา อีกขาว
นั่นปลากระแยงอีก2ตัวเลย
นี่แล้ว
โอ้พี่น้อง2 ตัวเลย
ตัวอันตราย
หลูบมือลงไปบ่ระวัง
นั่น เงียงแล้ว
โอ้บัดนี้ได้หลายปลากระแยง1 2 3ปึ๊บ เอา มันหมานอีกเด้อปลากระแยงบัดนี้
มันบ่ถึกไม่มันสิถึกนั่นละปลากระได ไม่หลายถึงในมิตรไม่เอารถ กินแรงซื้อดอกเด้อ พ่อได้พ่อกินอยู่ติ ตำแล้วนิดนิดมาหนึ่ง
ปลากระแยง
เขาหน่อย น่ะจิตทำไมอีกล่ะ
<laughs> พี่เป็นไงอยู่สูงๆพี่
ไม่ได้มาลายก็ดอก ติดไม่ตะพื้ตะพื้อยู่ ที่ออกได้ก็ออกกันละ ก็ได้ก็บ่ต้องออก มึงในใหม่ไหม
ได้
ศูนย์หลายแต่
เอามาตึกกูเทียใหม่คือบ่มีอันพ่อใหญ่
คนตึกลง
จัก มาตึกบ่ได้ถึกบ่นั่นแม่บาดนี้ไหม บาดนี้บ่ได้เลยปากกะแยง
ได้เลยใหม่หลายปานนี้ไหม
<laughs>
เอ้ย ดึกลงไปเฮ็ดอีหยังล่ะฮะ
นี่ได้แต่ปลาขาวจ้ะ พี่น้องบ้านมาเบิ่งพ่อใหญ่ปอม ได้บักคักเลยพ่อใหญ่มีแตะน้ำได้ขึ้นมานี่
ปลาบัก
มีแตะน้ำ
โอ้ มันก็ถือกิ้งนึง
โอ้ย
โอ้เจ็บมือ ไป
พ่อใหญ่
มาพี่มาพี่ มันเคยเป็นยัง
นั่นก็ได้อยู่3 โลโอ้ถือก็ตัวเทียนี่ไหม
ได้รวดมันได้หลายรวด
ไปกิน
โอ้โหโหโห
ปวดมือปวดมือมันจะได้เท่าที
เศร้าพ่อใหญ่คำแล้ว ปากกระแยงปักมือพ่อใหญ่ปอมพี่น้อง
โอ้ มือเจ็บมือ
<laughs>
ทำมาถึงปลากระเงี้ยง
อยู่อันตู้ยา
เพียสองตัวเลยพ่อใหญ่
โอ้
ปลากระแยงเพีย อู้หลายเลยปลากระแยงเพีย ปลากระแยง
นี่ปลากระแยงหลายตัวนี้
หลายอยู่ทางพุ่นถือกันบาทละ5 ตัว 6 ตัวอยู่
ปลาแยง
มาบางหันบ่ถือเขาก็มาถืออีก
หมู่บ้านนี่เด็กน้อยไปเจอมันตื่นอยู่นี่ก็ได้ปลาหลาย
ปลากระแยง
เอาแต่วานลงบันไดถือบันนั้น
มาถือบัดนี้
โอ้ยก่อยเนาะ
ปลากระแยงพี่น้องบาดนี้ ติดหอดอยู่จอมแหบาดนี้เป็นได้พะไง
ถืออยู่ดิแต่ว่าสิถึกหน่อยถึกหลายเท่าไรสั่นละ โอ้ถึกอยู่แล้วล่ะแม่นอยู่บ่ล่ะนี่
นั่นนั่นนั่น บางหันกับปลากระแยงปักแล้วเด้พี่น้อง
เฮ้ยพอละเขาบ่เขาก็สร้างนี่มัน บ่กล้าเอาลงไปเลิกดอกยานมืออีกแล้ว
<laughs>
โอ้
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 พี่น้อง
ปลายังเนี่ยเป็นผู้หัว
โอ้โอ้โอ้ เออบัดนี้มีปลาเดือดน้ำพ่อใหญ่
อย่าตึกตะยุบอย่า
แต่อยู่จอมแห
เห็นแล้วถังเขาไหม
พูน โอ้เกือบกะขาดแล้วพ่อใหญ่
ดังสิบ่ได้หามขึ้นบ่ติหึ
<laughs>
ถึกกันถึงแนวบ่นี่ ฮะ โอ้ย
มันบ่คือแห
ถือแหมันก็สิถึกดังเขาตัวเนาะ
มาทางนี้มีปลากระเดิดน้ำน่ะพ่อใหญ่ พี่น้อง ปุ่น แต่ว่าคือบ่มีปลากระแยงแม่นบ่
เป็นบางช่วงตัวเดี๋ยวไปตึกอีกบาทเดียวอยู่หันก็พอได้บัด
หืตึกอีกบ่
ตึกอีกบาทเดียวปลดนี่แล้ว
เอาพี่น้องพ่อใหญ่ปอมสิตึกอยู่พระนครปลดปลาซอยเล่าอีกก่อน ค่ำแล้ว เป็นไดพ่อใหญ่เฮามื้อนี้
โอ้ย
มืดแล้วพี่น้องมืดแล้วมืดแล้ว
นี่แหละครับพี่น้อง
มาหาปลากินแลงเนาะพ่อใหญ่
ขึ้ นจากงานนะ ไปหาสามเขาสามก้าซ้อมเขาซ้อมก้า มาพอสันมีเนาะกินอย่างเดียวที่ห้องมา เละจับเอาหาทีมาตึกเลยครับพี่น้อง
จ้ะว่าค่ำแล้วเลยบ่ให้สุใจมานำ
กับพอได้กินอยู่เด้ครับพุ่นน่ะ
สิบ่เห็นหุงบ่พี่น้องค่ำแล้ว
มีแต่ปลาเนี่ยนะ จังแม่เบิ่งอยู่บ้านเนี่ยทื่อนึงก็ได้ครับ
จ้ะ
เอาก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องเข้าบ้านกับซองกันเด้อครับค่ำมืดเปิดตาแล้ว วันยามมันค่ำ ไปนำยามคืนอีกแล้วไปครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเขาก็ได้ ผู้เบิ่งว่าเขาเกิดไว้ไปจังใดหาอยู่หากินไปจังใด มื้อนี้บ่ได้เอาปลาใหญ่เด้อครับปลาน้อย ย่านบ่ได้กินแลงก็เลยว่าไปลองมึงจักบาทกันนะสนุกว่า เพิ่นได้อยู่พี่น้องอ่ะ เอาจังซั่นล่ะผมก็สิพาพี่น้องเข้าบ้านก็ซองกันเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขาหน้าปลางามงามพี่น้อง